โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโก อีโคคอส ในเครือชีวากรุ๊ป ชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดสไตล์ปราสาทอังกฤษ ชีวาเวลเนสเพชรมาลี เมืองแห่งสุขภาวะดีท่ามกลางธรรมชาติเขาใหญ่ ชีวาพูลวิลล่าเขาใหญ่ บ้านในฝันของคนรักสุขภาพ
ครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมมีแขกรับเชิญครับ ซึ่งเป็นน้องชายที่ผม ให้ความรักนะฮะเป็นอย่างยิ่งเลยรู้จักกันมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ ทั้งวงการอสังหารู้จากน้องชายคนคนนี้ชื่อโค้ชโจครับโค้ชโจเนี่ยเป็นกูรูอสังหาริมทรัพย์ทางด้าน คอนโดมิเนียมครับ ก็เป็นคนที่มองคอนโดมิเนียมขาดคนหนึ่งของประเทศนะครับ วันนี้ผมเชิญโค้ชโจมา มาดูการตกแต่งห้องภายในครับของ The Castle ครับเป็นไงโจสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ขอบขอบคุณมากที่อุตส่าห์เดินทางมาไกลเนาะอากาศดีไหมเชียงที่เขาใหญ่
ครับ โอ้โหมันแบบมีหมอกบางๆกำลังสบายสบายเลยครับ
โอโซนอาจของโลก
อืม
ส่วนใหญ่คนที่อยู่นี่เนี่ยเขาเอ๊ะทำไมเขาดูสุขภาพดีขึ้น
อืม
ก็เพราะอากาศเนี่ยอากาศมันซื้อไม่ได้
อืมครับ
นะฮะเครื่องฟอกอากาศเอาไม่อยู่ พี เอ็ม สองจุดห้าเนี่ยเอามันอยู่ไหมล่ะไม่ยังอยู่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทุกครั้งที่ผมกลับเข้ากรุงเทพเนี่ย ขึ้นทางด่วนโอ้โหนึกว่านึกว่า ฝนตก ดำปีหมดเลย
อืม ใช่ครับตอนนี้เอ่อคนหนีออกต่างจังหวัดกันหมดแล้วครับ
แย่มาก นะจริงๆต้องเป็นวาระแห่งชาตินะ เพราะพี
จริงครับ
เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยความรุนแรงของมันเนี่ย ผมเคย study เข้าไปดูข้อมูลนะ เรียกว่าคุณแม่ในแท้งลูกได้เลยนะ
โอ้
เพราะอากาศที่หายใจเข้าไปไง
อืม
เด็กเกิดมาก็พิการก็มีนะครับ
อืม
อากาศที่สำคัญที่สุดนะโจสำคัญที่สุดเลย
ครับครับ
อากาศอาหารยังยังสู้อากาศไม่ได้เลยอากาศสำคัญที่สุดนะครับเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวผมจะพาโจไปดูห้อง interior ที่เราตกแต่งเสร็จมันหมาดเลยนะฮะ
อ่าฮะ ครับ
เพื่อใช้กับที่โครงการ The Castle นะเชิญเลยครับ
ได้เลยครับอยากดูเลยครับ
เชิญครับโจเดี๋ยวเราไปดูห้องตัวอย่างกันนะครับว่าเป็นไง
โอ้
นะครับหมายถึงว่า
อืม
อาจจะเป็นถ้า one bedroom ก็คือ ห้องนี้กับ ห้องนี้ครับ one bedroom นะครับเข้ามาก็จะมีการสิ่งความสะดวกครบถ้วนนะฮะ มี ที่เตรียมอาหารนะครับตู้เย็นไมโครเวฟต่างๆนี่นะครับแล้วก็
อืม
ห้อง living room ห้องนี้ พิเศษคือเป็นห้อง connecting room สามห้อง นะห้องหนึ่งประมาณยี่สิบสี่ตารางเมตร
ครับ
นะครับสามห้องก็ประมาณเจ็ดสิบสองตารางเมตรนะครับ
อืม
แล้วห้องนี้ก็สามารถที่จะเจาะทะลุไปนี้ได้
เจ็ดสิบสองตาราง
นะฮะ ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้ครับถ้าถ้าเราไม่ชอบก็ปิด นะครับ นะห้องนี้ก็เป็นห้องนอนที่ออกแบบพิเศษคือ จะรวบรวมเป็น super king size ก็ได้หรือจะแยกเป็นเตียงเดี่ยวสองเตียงก็ได้นะครับมี
อืมแบบนี้ดีครับ
มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันนะครับห้องนี้ก็ เป็นที่ กระจกทำให้ห้องดูกว้างขึ้นนะครับแล้วก็ข้างใน
ไซส์ขนาดนี้ถ้าเป็นกรุงเทพก็มีเจ็ดแปดล้านนะครับ
ใช่ แต่ว่าที่ The Castle ราคาเริ่มต้นที่ห้องละ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Amazing ว่ะ ห้องที่โจเห็นเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อ Castle เลยนะ เพราะ Castle เป็นโครงการพิเศษนะครับ ถ้าโจดูรายละเอียดแต่ฝ้าเพดานเนี่ยเขามีการหลบซ่อนไฟเห็นไหม
อ๋อ อือฮึอืมใช่ใช่ครับ
เนี่ย เขาจะเขาจะไม่ชนเลยนะ อันที่สองอย่างผนังเนี่ยนะ มีการเดินเดินเส้นสายไฟทำให้มันดูเซ็กซี่ดู มีชีวิตชีวามากขึ้น
ครับ
นี่ห้องน้ำเนี่ยผมภูมิใจเสนอมากเลย
<laughs> อืม
กว้างมหาศาล
อืม
โจเดินเข้าห้องน้ำนี้ทะลุอีกห้องได้นะครับ
อืม
เขาจะแยกส่วนเปียกส่วนห้องเลยเข้าไปดูดิฮะ
ขออนุญาตนะครับ
เชิญเลยครับ นี่เราเราเข้ามาข้างในนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นบานเลื่อนทั้งหมดเพราะว่า เราคิดเผื่อคนที่ไปอยู่เนี่ยเมื่อเขาหกสิบ เจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยบานเปิดไม่
อืม
work แล้ว
ครับ
นะบานเลื่อนนี่เขาบานเลื่อนเขาใช้สามารถใช้ใช้ศอกนั้นได้
อ่าใช่ครับ
นะครับนี่คือ universal design ห้องนี้ก็ ยาวไปถึงห้องนู้นนะลองลองเติมเชิญนะ
ครับ
เคยเจอที่อาบน้ำขนาดขนาดนี้ไหมเนี่ย
โอ้โหใส่จะใส่อ่างทีหลังยังได้เลย
เนี่ยปิดนะบานเลื่อนเนี่ย
เออ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะกว่าจะคิดได้เนี่ย
ต้องล็อกได้เลยนะ
ก็มาปุ๊บนะฮะส่วนนี้ก็เป็นส่วนทำธุระหนัก เห็นไหมถ้าถ้าเกิดคุณทำธุระหนักคุณใช้เวลาคุณก็ปิดห้องนี้
อืม เข้าได้พร้อมกันสองคน
ไม่ต้องยุ่งกับใครเห็นไหมฮะแล้วก็ออกมาห้องนี้ได้ เนี่ย
อืม สวยมาก
เนี่ยห้องนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งห้องนอนมีทุกอย่างครบหมดเลยนะครับ
อืม
เป็นไงโจพอได้ไหม
ว้าวมากครับแล้วก็
ในฐานะฐานะที่เป็นกูรูคอนโดมิเนียม
คือปกติเวลาผมสอนผมจะบอกว่าอย่าไปติดกับดักซื้อเพราะสวย
อืม
แต่พอมาชมของอาจารย์เนี่ยผมจะติดกับดักนั่นเองนะ
ไม่หรอกตัวโจติดดักซื้อว่าถูก ราคาราคาประหยัด
<laughs>
ใช่ไหม
ครับผม
เพราะว่า ผมตั้งแต่ผมสอนอสังหามาสามสิบกว่าปีนะมีคนมาเรียนกับผมสามสี่หมื่นคนนี่นะ ผมพูดกันคำเดียวว่า อย่าหลอกตัวเองอสังหาเนี่ย
อืม
ซื้อเพราะขายมีกำไร
ใช่ครับ
นี่คือนี่คือกฎเหล็กเลย คุณซื้อแล้วคุณขายพรุ่งนี้ก็มีกำไร
ใช่ครับ
ถูกไหม ที่นี่ราคาปีนี้กับอีกห้าปีหน้าต้องไม่เท่ากันต้องขึ้น เป็นเรียกเป็น x
Capital Gain นะฮะ
exponential curve ขึ้นเงี้ยนะครับแล้ว capital gain ที่โจพูด ตรงตรงนี้เนี่ยในฐานะที่เป็นกูรูอสังหาเนี่ย พอรถไฟความเร็วสูงเสร็จเนี่ยจากนี่เข้าเข้ากรุงเทพสี่สิบห้านาที
ใช่ครับราคาดีดขึ้นแน่นอนครับ
มอเตอร์เวย์เสร็จก็ดีดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันมีปัจจัยที่ทำให้มันดีดขึ้น แล้วเหนือกว่านั้นอีกเนี่ย เรื่องนี้คนที่เล่นอสังหารู้ดี ในสภาวะโลกที่เศรษฐกิจผันผวนขนาดนี้นะ
ครับ
ทองขึ้นราคา บิตคอยน์ขึ้นราคา เพื่อนรักผมคุณวิชัยเจาวราบอกว่า ซื้ออสังหาดีกว่าซื้อทอง
ใช่ครับ
เพราะ
เพราะว่าอ่าทองคำเนี่ยเวลามันขึ้นมันจะขึ้นตามค่าครองชีพ แต่อสังหามันขึ้นตามคือมันเป็น สินทรัพย์ที่มันมันไม่ไม่ได้มีงอกเงยมาขึ้นมาอีกเหมือนทองคำทองคำขุดเพิ่มได้
ขึ้นแล้วขึ้น ขึ้นแล้วขึ้นเลย
ใช่ครับมันมันจะหนีเรื่องเงินเฟ้อได้ครับอสังหา
ก็ที่นี่ก็น่าจะเป็นการลงทุนที่ คุ้มค่าเนาะ สำหรับโจคิดว่าไงการลงทุน ในในที่ที่เหมาะสมเนี่ย
ผมว่าถ้ามองไปถึงอนาคตในเรื่องของอากาศนะครับในเรื่องของความมั่นคงในครอบครัว
อืม อืม
ผมว่านี่มันมันเหมือนที่ที่เราจะเป็น safe zone ให้เราปลอดภัย
อ่า
แล้วก็ถ้ามองในเชิงลงทุนก็กำไรตั้งแต่ซื้อ แล้วก็มั่นใจว่าเวลาขายออกก็สามารถทำกำไรได้ แล้วที่
ผมผมเรียกว่าอะไรไหมผมเรียกว่าโครงการเรียกว่า well well and wellness well คือความคือความมั่นคงมั่งคั่งการลงทุน
อ่า
wellness คือ คุณลงทุนเรื่องสุขภาพด้วย จากนี่นะ ไปหาหมอเนี่ย ประมาณสามนาที
อ่าปลอดภัยนะครับอันนี้
คลินิกตรงนี้
อืม
นะครับ ร้านอาหารอยู่ตรงนี้ ครับผู้ชมครับเป็นไงครับ interior ของ The Castle เอ่อเราใช้เวลาหลายเดือนนะครับในการออกแบบแล้วก็ ทำ mock up room ขึ้นมาครับแต่เป็น mock up room เสมือนจริงนะครับเท่าของจริงเลย สามารถเข้าไป ใช้ชีวิตจริงๆอาบน้ำแต่งตัว นะครับทานอาหารได้จริงๆนะครับผมชอบมากเลย ผมชอบคำพูดอยู่คำหนึ่ง ตอนที่ผมทำงานให้กับมูลที่ชัยพัฒนานะครับตอนสมัยที่ยังรับราชการอยู่นะครับที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับคณะสถาปัตย์เนี่ย คำพูด ที่เรานิยมใช้กันชอบพูดกันคือ empirical risk แปลว่าความจริงเชิงประจักษ์นะครับ เราเชื่อเรื่องการลงมือทำจริง แล้วเข้าไปอยู่ในของจริงแล้วก็รู้สึกจริงๆครับ ก็ แนวทางของการตกแต่งภายในของ The Castle เนี่ย ท่านผู้ชมเอาไปใช้ครับได้เป็นประโยชน์นะครับเอาไปใช้ตกแต่งบ้านก็ได้นะครับเอาไปดูว่าเราทำยังไงนะครับก็เป็นคอนโดมิเนียม ขนาดห้อง ยี่สิบสี่ ตารางเมตรนะครับ และมีการ เจาะทะลุกันสามห้องนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันแห่งความสุขครับ ผมได้พาแฟนๆมาเยี่ยมชมความคืบหน้าของ The Castle นะครับและมาเยี่ยมชมการตกแต่งภายในด้วยนะครับ ก็ นาทีทองครับจากราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย ลดเป็นหนึ่งล้านบาทนะครับเหลือ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ ลองแวะมาดูครับ ขอบคุณครับแฟนๆที่ได้ติดตามรายการคนรักบ้านมาปีนี้ปีที่ ยี่สิบ กว่าแล้วครับ ยี่สิบสอง แล้วนะครับทาง Nation Channel นะครับ แล้วก็หวังว่า ท่านจะมีโอกาสได้มาเยี่ยมเราที่นี่นะครับมาที่ที่ อากาศยอดเยี่ยมที่สุดนะครับโอโซนอันดับเจ็ดของโลกนะครับ วันนี้สาระรู้คนรักบ้านก็มีแค่นี้ครับขออนุญาตกลับไปดูรายละเอียดเรื่องการตกแต่งภายในอีกนิดนึงนะครับผมชอบมากเลยที่นี่ครับ ครับวันนี้ก็ลาท่านครับสวัสดีครับ สุดยอดครับ